สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเพลงแล้วก็จะมาสอนภาษาจีนเล็กน้อยนะครับ ก็เพลงที่จะมาแนะนำก็จะเป็นเพลงภาษาจีนนี่แหละครับ ก็เป็นเพลงที่ผมชอบแล้วก็ฟังอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือเพลงชื่อว่า最后一页นะครับ
想把你抱进身体里面，不敢让你看见嘴角那颗没落下的泪。如果这是最后的一页，在你离开之前，能否让我把故事重写？
ก็เพลงนี้นะครับนักร้อง original ก็คือเจียงหยู่เฉินนะครับก็คือเหมือนผมก็ชอบทั้งเวอร์ชัน original แล้วก็ชอบเวอร์ชันที่เขาเอาไปร้องในไลฟ์นะครับมันจะมีในร้องในไลฟ์จะมีนักร้องผู้ชายอีกคนหนึ่งนะครับมาร้องเวอร์ชันนั้นผมก็ชอบมากเหมือนกันมาเริ่มต้นที่ชื่อเพลงดีกว่า คือชื่อเพลงมันคือ最后一页最后นี่ก็คือเหมือนประมาณว่าสุดท้ายท้ายสุดอะไรประมาณนี้ครับแต่最เนี่ยคือมันเหมือนเป็นคำ adverb ชื่อเรียกว่า adverb หรือเปล่าแต่ว่ามันเป็นคำที่เหมือนประมาณว่าเอามาขยายผมคิดว่าเอามาขยายคำคุณศัพท์มั้งครับมันแปลว่าสุดเหมือน最好ก็คือดีที่สุด最漂亮ก็คือสวยที่สุดนะครับ最后后มันแปลว่าหลังนะครับพอมารวมกันก็เป็นว่าหลังสุดครับ最后一页一นี่ก็คือ一ก็คือหนึ่ง页ก็คือเป็นคำลักษณะนามเป็นแบบพวกแผ่นกระดาษก็คือถ้าแบบแปลตามนี้ก็คือเหมือนหน้าท้ายสุดก็ในเนื้อเพลงนะครับก็จะเปรียบเทียบความรักของเขากับแฟนครับเหมือนหนังสือเล่มหนึ่งแล้วก็最后一页นี่ก็คือเหมือนหน้าสุดท้ายของเราก็คือเหมือน ก่อนจะเลิกกันก็คือเหมือนหน้าสุดท้ายก็คือ最后ก็คือหน้าสุดท้ายของก่อนที่เราจะเลิกกันอะไรประมาณนี้ครับก็มาเริ่มที่ประโยคแรกนะครับ想把你抱进身体里面想把你进身体里面就是โทษครับก็คือเหมือน <laughs> เป็นการเหมือนบอกประมาณว่าอยากจะกอดเธอเข้ามาไว้ในแบบเหมือนประมาณว่าอ้อมกอดครับก็คือเหมือน进ก็คือเข้ามา身体ก็คือร่างกายก็คือเหมือนตัวร่างกายครับแต่ไม่ได้หมายความว่า เหมือน merge กันแบบฟิวชั่นอย่างเงี้ยไม่น่าจะใช่นะครับก็ผมคิดว่ามันน่าจะหมายถึงกอดเธอไว้อะไรแบบเงี้ยไม่ใช่แบบฟึบอย่างเงี้ยเป็นฟิวชั่นไม่น่าจะใช่นะครับคำว่า抱อ่ะคือเหมือนมันจะเป็นความรู้สึกแบบ กอดอะไรประมาณนี้ครับคือ抱ใช่ครับคำนี้ในภาษาญี่ปุ่นก็มีนะครับเป็นคันจิตัวเดียวกัน抱แปลว่ากอดพอ进进แปลว่าเข้ามาครับพอมันเป็นกอดเข้ามาผมก็เลยมองว่ามันเป็นการกอดที่แบบกอดเข้ามาแบบเนี้ยคือเหมือนมันมีภาพของการกอดเข้ามาอย่างนี้อยู่อะไรแบบเนี้ยคำว่าเฉียงอะผมว่าเป็นคำที่เรียนง่ายสำหรับคนไทยมากๆเพราะว่าเฉียงเนี่ยแปลว่าอยากหรือคิดถึงอะไรไหมครับแต่ความหมายว่าอยากเนี่ยเราสามารถใช้มันง่ายมากเลยแค่เอามันไปวางไว้หน้าคำกริยาอย่างเช่น我想吃ก็คือฉันอยากกิน 吃ก็คือกิน我ก็คือฉันอะไรเงี้ย我想吃ฉันอยากกิน我想买ก็คือฉันอยากซื้ออะไรประมาณนี้ครับคือผมมองว่ามันเป็นคำศัพท์ที่แบบเริ่มใช้ได้ง่ายมากเลย แล้วก็เป็นคำศัพท์ที่ใช้เยอะด้วยครับ และคำว่าจิ้นเนี่ยเป็นคำกริยาที่อยู่เดี่ยวๆได้ มันจะแปลว่าเข้าไปจิ้นฝังจือก็คือเข้าห้องอะไรประมาณนี้ครับ
不该让你看见嘴角那颗没落下的泪。
不敢让你看见ก็คือไม่กล้าให้เธอเห็นก็คือเหมือนกอดเขาเข้ามาแล้วก็เพื่อไม่ให้เขาเห็นอะไรสักอย่างอะไรประมาณนี้คือ敢นี่ก็เป็นอีกคำหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นคำที่ค่อนข้างใช้บ่อย敢แปลว่ากล้าไม่กล้าคือเหมือนก็แค่เหมือนเอาคำว่ากล้าเนี่ยไปแปะด้านหน้าคำกริยาก็จะแปลว่าไม่กล้าทำไม不敢吃ไม่กล้ากิน不敢看ไม่กล้ามองอะไรประมาณนี้ครับประโยคต่อมานะครับก็คือ嘴角那颗没落下的泪嘴角เนี่ยครับคำว่าจุ๋ยคือมันต้องเป็นเสียงสามจุย จุย จุยจุยจริงๆโทษครับจริงๆมันต้องอ่านว่าจุยถ้าเกิดเป็นหลักภาษาจีนเสียง3กับเสียง3อยู่ด้วยกันเสียง3อันแรกอะตัวแรกจะเปลี่ยนเป็นเสียง2เหมือนจุยจุยจุยกับคำว่าเจียวเจียวเจียวพอมันอยู่ด้วยกันก็ต้องอ่านว่าจุยเจียวก็คือเสียง2กับเสียง3นะครับเหมือนคำว่าหนีเห่านะครับคำว่าหนีเห่าจริงๆแล้วคำว่าหนีที่หนีหนีที่แปลว่าคุณเนี่ย มันเป็นเสียง3คือนีหนีหนีเฮาเฮาเฮา แต่พอมันอยู่ด้วยกันปุ๊บมันต้องออกเป็นหนีเห่าไม่ใช่หนีเห่าส่วนคำว่าจุ๋ยเจียวเนี่ย จุ๋ยนี่แปลว่าปาก แต่ว่ามันเหมือนผมมองว่าคำว่าปากมันเป็นปากแบบ physical นิดนึงมั้งครับส่วนคำว่าเจียวอะครับแปลว่ามุม พอรวมๆกันก็เป็นมุมปาก <laughs> เชื่อมกันง่ายไหมครับหนาคือหนาแปลว่านั้นคือเนี่ยก็คือลักษณะนามเป็นแบบเป็นก้อนๆเป็นเม็ดๆ没落下的泪没落下落下เนี่ยแปลว่ารั่วที่แปลว่าร่วงเชี่ยแปลว่าตกเหมยก็แปลว่าไม่ตกคือเหมยเนี่ยมันมีความหมายว่ายังก็ได้นะครับยังไม่เหมยชื่อยังไม่กินแต่มันจะต่างจากคำว่าปู้ชื่อปู้ชื่อว่าไม่กินแต่เหมยชื่อแปลว่ายังไม่ได้กินอะไรประมาณนี้ครับเหมยลั่วเชี่ยก็คือยังไม่ตกลงไป เตอเล่เล่นี่แปลว่าน้ำตาส่วนเตอเนี่ยมันเอามาเพื่อที่จะเอาคำว่าเหมยลั่วเชี่ยมาขยายคำว่าเล่ก็คือจุ๋ยเจียวหน้าคือเหมยลั่วเชี่ยแต่เล่ก็คือน้ำตาที่มันอยู่ตรงแบบมุมปากที่ยังไม่ร่วงไปก็คือเหมือนถ้าเกิดพูดมาจากทั้งประโยคทั้งหมดก็คือเหมือนเขากอดคนคนหนึ่งเข้ามาเพื่อที่จะไม่ให้เห็นน้ำตาที่มันไหลลงมาอยู่ตรงมุมปากอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งก็ คงไม่เห็นมั้งและประโยคต่อไปนะครับ
如果这是最后的一
页，在你离开之前。如果这是最后的一页ถ้าเผื่อนี่คือหน้าสุดท้ายก็คือหน้าสุดท้ายของเรา在你离开之前ก็คือก่อนที่คุณจะจากไป如果นี่แปลว่าถ้าเราสามารถเอาคำว่า如果เนี่ยไปต่อกับประโยคอื่นได้ จะมีความหมายว่าถ้า มันจะคล้ายๆกับว่า if ในภาษาอังกฤษ如果我不吃你吃吗ถ้าเผื่อฉันไม่กินเธอกินไหมอะไรแบบเงี้ย คือคำว่า如果เนี่ยสามารถตามหลังด้วยคำว่า的话ได้如果我不吃的话你吃吗แต่ผมอ่ะผมเองอ่ะคือเหมือนตอนที่ผมเรียนอ่ะผมไม่ได้เรียนใช้คำว่า的话ตามหลัง ผมก็เลยจะไม่ติดคำว่า的话แต่เพื่อนผมมาที่เป็นคนญี่ปุ่นนะครับเขาจะติดคำว่า的话ตามหลังอยู่เสมอเสมออะไรเงี้ยเพราะว่าตอนที่เขาเรียนหลักสูตรที่เขาเรียนมันมี的话ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามี的话หรือไม่มี的话มันจะถูกกว่ากัน在你离开之前前นี่แปลว่าก่อนนะครับ离开แปลว่าจากการแบบการจากลาอะไรไหมครับ在แปลว่าเหมือนเป็นการบอกสถานที่在你离开之前ก็คือเหมือนก่อนที่เธอจะจากไปอ่ะคือเหมือนประมาณว่า最后一页ก็คือหน้าสุดท้ายของหนังสือเล่มนี้คือที่ที่คือเหมือนหน้านี้คือหน้าก่อนที่เธอจะจากฉันไป ก็คือเหมือนถ้าบอกเป็นนิยายก็คือเหมือนหน้าที่คนคนหนึ่งกำลังจะจากเราไปละอะไรประมาณเนี้ย能否让我把故事重写能否让我把故事重写ก็คือคำว่า否เนี่ยผมมีความรู้สึกว่ามันคล้ายๆกับ question tags มันแปลว่าหรือไม่อะไรเงี้ย能否ก็คือสามารถหรือไม่能แปลว่าสามารถใช่ไหมล่ะมันจะมีความเป็นแบบความสามารถอะไรอย่างแต่มันได้คล้ายกับคำว่า会แต่ว่าสองคำนี้มันมีdetail ที่ต่างกันอยู่ ซึ่งตอนนี้ผมจำไม่ได้
Oops.
คือผมจำทุกอย่างไม่ได้ <laughs> จากในหัวผมก็แค่แบบใช้ไปตาม feeling นะครับ让让ก็คือเหมือนผมรู้สึกคำว่า让นี่แปลว่าให้ปล่อยหรือว่า let ผมมีความรู้สึกว่าถ้าแบบแปลเป็นภาษาอังกฤษจะง่ายกว่า让我 let me do something อะไรประมาณนี้คือให้ฉันทำอะไรสักอย่างประมาณนี้แต่ก็คิดว่าใช้คำว่าปล่อยก็ได้ ก็คือเหมือนปล่อยให้ฉันทำอะไรประมาณนี้让我把故事故事นี่ก็คือเรื่องราว story อะไรประมาณนี้重写คำว่า重คำนี้ตัวอักษรจีนคำนี้มันสามารถอ่านได้สองอย่าง ไม่แน่ใจว่าสองหรือเปล่าแต่ที่นึกออกตอนนี้มีสองก็คือฉงกับจง ถ้าเผื่อเป็นคำว่าฉงอ่ะจะแปลว่าการทำใหม่อีกรอบก็คือเหมือนกริยาที่ตามหลังก็คือทำกริยาที่ทำตามหลังอ่ะใหม่อีกรอบ重写ก็คือสามารถให้ฉันเอาเรื่องเนี้ยมาเขียนใหม่ได้ไหม ก็คือเหมือนไม่อยากที่จะเหมือนประมาณว่าให้เรื่องมันจบอย่างนี้อยากจะเขียนใหม่重写ก็คือเขียนใหม่ แต่ว่าคำว่าฉงตัวเนี้ยถ้าเผื่อมันเขียนว่าถ้าเผื่อมันอ่านว่าจง มันจะแปลว่าหนักคือเหมือนมันเป็นคำสองคำที่เขียนเหมือนกันนะครับ แต่ว่าความหมายไม่เหมือนกัน ส่วนตัวผมชอบเพลงนี้ชอบการแบบเปรียบเทียบความรักของเขากับหนังสือกับกระดาษอะไรแบบเนี้ย คือตัวผมเป็นคนที่เรียนภาษาจากเพลงพอสมควรก็คือคำศัพท์ที่จะพูดคำศัพท์ที่จำได้ส่วนมากมันจะแปลกๆนิดนึงเพราะมันมาจากเพลงที่บางอย่างเราอาจจะไม่ได้แบบประมาณว่าใช้อ่ะคือเหมือนนี่คือหน้าสุดท้ายของเรามันดูแบบ poetic อ่ะคือเหมือนมันเป็นแบบ มันดู บทกลอนเกินไปอะไรแบบเนี้ยแต่คิดว่าเพลงนี้มันเพราะด้วยแล้วก็รูปประโยคมันน่าสนใจก็เลยอยากจะมาแชร์อะไรประมาณนี้ครับ